หนึ่งแล้วหักขวา หักขวาเป็นเหมือนกับให้ตัวให้รถตรงอ่ะ
อ๋อ
หักขวาสุด
ก็คือ หักซ้ายก่อน
เดินหน้าตรงไปใช่ไหมแล้วก็หักขวาสุด ไม่ใช่ เดินหน้าไปก่อน เดินหน้าไปสัก สองเมตรอ่ะ อ่ะเดินหน้ามาแล้วก็หักขวาสุด ตรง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  ตรง หักให้สุดเลย เดินหน้ามา เดินหน้ามา อ้าวหักพวงมาลัย หักพวงมาลัย ซ้ายสุด หักพวงมาลัยซ้ายสุดแล้วเข้าเกียร์ถอยไว้
ถอย
เออ ซ้ายสุดระวังหน้ามันเบียดนะหักให้สุดเลย ถ้ามันเบียดก็กลับ กลับขวา ดูถอยไป ถอยไปถอยไปดูข้างหลังอ่ะให้มันพ้นต้นไม้อ่ะ แล้วค่อยๆคืนค่อยๆคืนพวงมาลัย ยังยังยัง หักก่อนทำอย่าให้มันชนอ่ะ ถอยหักไปแล้วก็ถอยเออ แล้วก็ค่อยคืนคืนเลยคืนแล้วดูด้านหลังดูด้านหลัง ดูด้านหลังว่ามันมันไม่ชนต้นไม้ก็ถอยตรง ถอยตรง
ตรงนะ
ถอยตรงอ่ะ ถอยตรงไปแล้วมองกระจกเนี่ยรั้วให้พ้นรั้วน่ะมันรั้วมันไปปิดอยู่ให้ตรงนั้นน่ะให้พ้นรั้วตรงยาวไปเลย ยาวไปเลย เออ ทางนี้มีเหลือเยอะหักมาหักมา ไม่ไม่หักซ้ายสิไม่หักซ้ายแล้ว ขวาตรงยาวอย่างเดียว อันนี้คือตรงกับขวาตรงแล้วบิดไปทางขวาเยอะๆเพราะว่าเราต้องการบิดออก นี่คือซ้ายอยู่ล้อมันไม่ตรงหักไป
ล้อตรง
หักซ้ายไปตรงเลยหักซ้ายไปอีก
ล้อตรงยัง
เราต้องหลบตรงนี้ไงหลบรั้วเนี่ย
ใช่ล้อเป็นไงตรงเนี้ย
หักแค่นิดเดียวหนูก็ดูสังเกตเอาอะ ให้มันไปชิดทางทางซ้ายมือ รถให้ไปชิดทางซ้ายมือถอยไป ยาวไปถอยออกประตูอะ ยาวไปตรงไป ตรงตรง มีมี่ ตรงตรง ตรงตรงไปเลย ตอนตอนนี้ล้อมันบิดอยู่ ถ้ามันเบี้ยวเงี้ยบิดอยู่ หักล้อตรงก่อน อ่าตรงไป หักซ้ายไว้ ตรง ตรงไป พอพ้นพอกระจกพ้น พอกระจกเลยรั้วนิดหนึ่งหัก หักให้สุดแล้วกลับลำ
หักขวา
ก็ต้องหักซ้ายสิเพราะเราจะไปเราจะไปทางไหนอ่ะ
งงแล้วเนี่ยหักซ้าย
ถ้าเรา